โอ้ ครับทีเดียวครับดูครับ ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
ไม่รอด
ดูครับโอ้โหเต็มสะดุ้ง ล่วงพื้นอีกเพียบครับ อืมหมานหมาน
มันรอด
<laughs> ตัวน้อยกูด่างเอาคุบไปคุบไป เอาลงลงลง เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน
เอาเหยื่อทุกคน
บาทละซ้ำนี้ได้เนาะ <laughs> ทุก ร้อยบาทนี่จะเอามั้ง
ก็น่าจะได้นะคะออยเหยื่อ
ประมาณหกเจ็ดตัว ปลาขาวน้อย
เหยียบหัวมันอยู่
อืมตก
เพราะว่ามันเหยียบหัวมันอยู่ อุ้ยได้ปลาใหญ่
โอ้โห ปลาข้อปลาบู
ปลาบูปลาบูปลาบู
โอ้ปลาบูปลาบู ปลาบูปลาบู อ้าปากมาเลยอ่ะ
เอาสิ ตะข่ายไม่ใส่
ปลาเยอะมาก ดูดิ ปลาเมดเลยครับนี่บอลบอลอยู่นี่ จอบครับจอบให้มันเข้าสะดุ้งครับ แต่มันมาบอนกันตรงนี้ครับ เอาละครับ ได้ไหม พรึบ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 ไม่เข้าสะดุ้งครับได้อยู่ประมาณ สี่ห้าตัวครับ แต่ที่ลายๆนี่อยู่ตรงนี้ครับข้างๆนี่ เป็นร้อยพลบางทรง เข้าเต็มแล้วไหมแล้วเอาเลย บอลเต็มดุ้งเจ้าแล้วนะ เต็มเต็มแล้วเนี่ยมองไปเห็นมันบอลอยู่นะ ขยับตัวช้าๆ เอาเลย เอาเลย เอ้าไม่มีเฉย
เต็มเลย
อะไรวะ ดูครับปลาเยอะนะฮะ ขึ้นมาหายใจขึ้นมาเล่นมามองหน้า ดู ดู แต่กับเบ็ด บตอดบเติดห้ายัง หยังวะ ดูดิ ดูดิ หยามกันมากเลยอ่ะ ว่ายน้ำขึ้นมามองหน้าอือ อย่างหยามอ่ะ ดู เงียบเก็บ บ่มีติงปอม ดู เห็นตัวเลยนะปลาน่ะ ว่ายน้ำกันลิกลิกลิกลักลิกลักนะ นะ เห็นตัวเห็นตาขึ้นมามองหน้าเลยแหละอือ น่าหมั่นไส้จริงๆเลย อืม ข้างนอกก็บ้อนกันแบบ ดูดิปลาข้างนั้นนะขึ้นมาหายใจอ่ะ เบิ่ง ดูนะ บ้อนกันลืมล่ำลืมล่ำอยู่ ป้อมบ่มีกระดิก ขึ้นมาดูดิ เหยื่อก็ยังอยู่ดูดิ อืม พัก เบิ่งครับปลาบ้อนครับ เพียบเด้อปลาตอนนี้เอาสะดุ้งมาวางข้างๆแล้วครับ ปลาบุกินเบ็ดกระยามันครับให้เข้าสะดุ้งเป็นพ่อครับ เบิ่งบอนเต็ม ตอนนี้รอปลาเต็มสะดุ้งเอาแม่แลมเอาเลย เอาแม่เอาแม่
เอาไปทั้งสองสามตัวลอยไปลอยมา
เอาก็เอาเลยเลยเนาะ ถ้าให้มันเข้ามืดมันก็บ่เข้าเลยเนาะให้มันเข้าแล้วก็เอาเลยแหละ เบิ่งบอนอยู่กลางสะดุ้งป่านนั้นนะตัวใหญ่อยู่ได้นะ เอาเลยเอาเลย อืมบ่ทันมันได้อยู่สามโต ปลาขับของน้อย กับปลาขาว มันคือบ้อนหลายอยู่เมื่อกี้นี่ฮะ เหมือนบ่ทันมันเนาะยกขึ้นมันแล่น หนีก่อน ตกตกตก อ่อนซอนป่าบอนเบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะ ป่าบอน เบิ่งเบิ่ง บอนแต่สิเข้าสะดุ้งบ่อีกเรื่องหนึ่งครับ บ่เข้า
บ่ได้จะเตอ
จักโต <laughs> เออ
ไปไป